ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทิน
ดิฉันนางอาภรณ์เทพทุ่งหลวง รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านส้อง ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันสงกรานต์ของเทศบาลตำบลบ้านส้อง รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานในวันนี้สำหรับประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญที่ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามของคนไทย ทางเทศบาลตำบลบ้านส้อง จึงได้จัดงานวันสงกรานต์ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อเป็นการบำรุงรักษา สืบสานจารีตประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 2. เพื่อส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน ประชาชน ได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์อันดี ในสถาบันครอบครัว และให้ความสำคัญต่อผู้อาวุโส โดยการรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เกิดพลังร่วมในชุมชน ทั้งนี้การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดการจัดงานวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ของเทศบาลตำบลบ้านส้อง ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ของเทศบาลตำบลบ้านส้อง จากการกล่าวรายงานทำให้ทราบถึงความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ในการจัดงานวันสงกรานต์นั้นนับได้ว่า เป็นกิจกรรมดีๆที่ช่วยบำรุงรักษาสืบสานวัฒนธรรม ประจำชาติอันดีงามของไทย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในสถาบันครอบครัว ได้แสดงความเคารพ และรดน้ำขอพรผู้อาวุโสเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต โดยการให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ กระผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตลอดถึงผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ทุกท่านที่ได้เสียสละเวลา เข้าร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ในวันนี้ ขอให้การดำเนินโครงการ ได้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วกระผมขอเปิดโครงการวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ของเทศบาลตำบลบ้านส้องณ บัดนี้ครับ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้ โยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียง